สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับ มาเจอกับผมปิ๊บรันเนอร์นะครับ เมื่อวานไม่ได้เจอกันนะเมื่อวานติดธุระนะครับ ก็เลยไม่ได้มาวิเคราะห์นะหลายๆคนก็ถามถึงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ขณะนี้เวลา เก้าโมงกับอีก ยี่สิบห้า นาทีนะเช่นเดิมนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ค่าเงิน อี ยู อาร์ เทียบ ยู เอส ดี นะครับว่า แนวโน้มวันนี้นะครับจะเป็นยังไงกันบ้าง ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามานะครับเข้ามาในเว็บบอร์ดของเว็บของ Thai Forex School นะครับ ในหน้าต่างๆเหล่านี้นะครับ บทวิเคราะห์ประจำวันนะครับ อันนี้จะเป็นภาพนะครับ มีทุกค่าเงินนะครับ ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ อย่าง จี ยู นะครับ ก็จะมีบทวิเคราะห์ตั้งแต่ สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ สิบห้า นาที ก็ทางทีมงานได้จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึง คอร์สเรียนของเรานะครับ ตอนนี้ ค่อนข้างมีผู้สนใจค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ จากเข้าเข้าหน้าเว็บบอร์ดนะพอเข้าหน้าเว็บบอร์ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ Basic to Advanced นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอของอาจารย์แม็กนะครับ ที่ อธิบายนะฮะอธิบายเกี่ยวกับหลักสูตรต่างๆ ตอนนี้ก็มีกว่าประมาณ เจ็ดสิบ วิดีโอครับ ลองไปเลือกดูได้นะครับ ตั้งแต่ พื้นฐานนะครับ ไม่มีความรู้เลยนะครับ จนถึงเทรดเป็นนะครับ แล้วก็มีกลุ่มนักเรียนให้ มีกลุ่มนักเรียนให้ติดตามนะครับ ใน Facebook มีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้ตรงนั้น วิดีโอนี้หลายๆคนถามมาว่าดูได้ถึงเมื่อไหร่นะครับ วิดีโอนี้ดูได้ตลอดชีพนะครับ ในราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะ มาดูแนวโน้มกันเลยนะครับว่า เป็นยังไงกันเมื่อวาน เมื่อวาน ถือว่าค่อนข้างเทรดยากนะครับ ถ้า ถ้าไม่เห็นแนวรับแนวต้านอะไรจริงๆนะครับ เมื่อวานตรงนี้ เพราะตลาดก็ ตลาดเนี่ย อืมและนักเรียนหลายๆคนก็ถามมานะครับ ว่ามันมันเทรดยากตลาดรอข่าวนะครับ เพราะว่าตลาดเช่นนี้นะ เมื่อวานเนี่ยราคาลงมาที่จาก time frame day นะ หนึ่งจุดสามศูนย์หกหก นะครับ แนวต้านที่ mark ไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีการดีดตัวขึ้นไปครับ ในลักษณะเช่นนี้เนี่ย ก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันศุกร์นะครับ ราคาจะค่อนข้างผันผวน อาจจะดูแนวโน้มยากนิดนึงนะครับ ยังไงก็ แนะนำให้เทรดสั้นๆดีกว่านะครับ ข่าวเมื่อวานค่อนข้างเยอะนะครับสหรัฐเนี่ยดาวโจนส์และ S and P ห้าร้อย นะครับพุ่งขึ้นทำสถิติใหม่ในรอบของเมื่อวานครับข้อมูลทางเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาเป็นเชิงบวกครับผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกครับลดลงไปที่ ยี่สิบสี่เค ครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสี่เค ครับดัชนีภาคผลิตของการสำรวจของเฟดนะครับก็เพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดหวังไว้ สิบเก้าจุดแปด นะครับในเดือนกรกฎาคมแสดงให้เห็นว่าการขยายตัวที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับความความหวังที่ลดลงมานะครับอยู่ที่ แปด เอ่อ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวบ่งชี้ความทรงตัวในเดือนมิถุนายนนะครับดอลลาร์ก็ยังคงทรงตัวอยู่ในกรอบนะครับเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆนะครับความเชื่อมั่นของ ก็เน้นในความเชื่อมั่นของประธานเฟดนะครับนายเบอร์นันเก้ที่ยังยืนยันเกี่ยวกับการปรับลดปริมาณการซื้อสินทรัพย์ในวันแรกนะครับแล้วก็รายงานเกี่ยวในรอบครึ่งปีของสภาคองเกรสด้วยนะครับ ประธานเฟดนะครับนายเบเนเก้ก็ได้กล่าวย้ำถึง เกี่ยวกับสภาคองเกรสนะครับการปรับลดมาตรการ คิว อี เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับข้อมูลทางเศรษฐกิจนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ว่าจะตั้งไว้กำหนดล่วงหน้าอะไรเมื่อไหร่จะตั้งไว้เดือนไหนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ขึ้นอยู่กับ ข้อมูลทางเศรษฐกิจว่าจะมีแนวโน้มเป็นยังไงนะครับนอกจากนี้ครับเขายังชี้ให้เห็นว่าธนาคารกลางเนี่ยสามารถเพิ่ม เพิ่มการซื้อสินทรัพย์ได้ในกรณีที่จำเป็นเพื่อตอบสนอง ขอบเขตนะครับการ อัตราการเฟ้อแล้วก็การจ้างงานนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐนะครับจะเป็นในเชิงบวกนี้ต่อไปอีกหรือไม่นะครับในโซนยูโรนะครับ อี ซี บี มีการเปลี่ยนแปลง กฎระเบียบนะครับการประกันและสำหรับ และการรีไฟแนนซ์นะครับของธนาคารด้วยนะครับก็ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ ถูกปรับลดนะครับปรับลดความเชื่อมั่นจาก เอ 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 นะครับเป็น A ลบนะครับในขณะเดียวกันก็ออกกฎที่กระชับมากขึ้นครับ ก็ถือว่าสหรัฐเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเลขจะอยู่ในเทียบกับสกุลเงินหลักๆก็อยู่ ประมาณในกรอบนี้นะถ้าดูดูใน time frame สี่ชั่วโมงวัดจาก swing high swing low นะครับตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยอยู่ในโซน retracement นะครับซึ่งซึ่งโซนเนี้ยอาจจะเทรดยากนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นขาเทรดยาวๆเนี่ยก็จะดูพฤติกรรมจากโซนนี้เนี่ยว่ามีสัญญาณกลับตัวนะครับเป็นขาขึ้นหรือว่าขาลงนะฮะ ก็จะเข้าตั้งแต่ในโซนนี้นะครับ ก็รอประมาณว่ารอเบรกครับก็คืออย่างในกรณีนี้นะครับอาจจะรอทะลุด้านใดด้านหนึ่งครับแล้วก็กลับมาทดสอบพอกลับมาทดสอบแล้วค่อย buy ตามนี้ก็ได้ครับเช่นกันนะครับในกรณีของแนวโน้มขาลงครับให้ทะลุก่อนแล้วก็ กลับมาทดสอบครับแล้วก็ sell ตาม มาดูใน time frame day ก่อนนะครับตอนนี้เนี่ยราคาปิดเป็นแท่งอย่างนี้เนี่ย มีมีโอกาสสูงนะครับที่ ราคาเนี่ยอาจจะ ดีดตัวขึ้นไปนะฮะ วันนี้อาจอาจจะดีดตัวขึ้นไปถ้าเราจะเล่นในแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็ก็รอดูว่าเราจะทำยังไงกันวันนี้ Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ เป็น downtrend นะครับ เล็กๆลงมานะ ค่อนข้างที่จะดูยากนะครับ บริเวณนี้ก็ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้า ถ้าราคามีการดีดขึ้นมาบอกประมาณนี้นะ ประมาณอาจจะขึ้นมาประมาณโซนนี้ นะครับ แล้วอาจจะหลุดลงนะ หลุดลงต่อนะครับ เป้าหมายแรกก็คือ โลของเมื่อวานนะครับ เป้าหมายต่อไปก็คือข้างล่างนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดหก เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าถ้าใครถ้าอิงจาก time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ถ้าเจาะมาในหนึ่งชั่วโมงก็ อาจจะรอหลุดกรอบครับ แล้วก็ค่อยค่อยเข้าทำกำไรนะฮะ ถ้าหลุดกรอบข้างบนนะครับ เป้าหมายแรกก็คืออาจจะเป็นโซนนี้นะครับ หนึ่ง และสองนะครับ เป้าหมายข้างล่างก็คือตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าหลุดกรอบข้างล่างนะครับ ก็โลนะฮะ มาดู Channel นะครับ ใน Time Frame สิบห้า นาทีกันบ้างนะครับ ผมเห็น Swing Low เอ่อ Swing High Swing High นะ ขีดทับไป จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้ Fibo ตรงนี้นะฮะ อยู่ในโซนของ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ซึ่งเป็นโซนกลับตัวเหมือนกันนะครับ ดูสัญญาณนะครับ ถ้าแท่งนี้เนี่ยปิดเป็นประเภท pin bar นะฮะ เป็นสัญญาณกลับตัวนะครับ ก็อาจจะ sell ลงมาก่อนนะ พอ sell ลงมาก็มาปิดตรงนี้ก่อนครับ ประมาณ low นะฮะ ตรงนี้แล้วก็ปิดไป เราค่อยดูอีกทีว่าราคาเนี่ยจะทะลุลงมานะ ถ้าทะลุลงมาก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แต่ถ้าไม่นะ แต่ถ้าไม่ทะลุลงมานะครับ ก็ buy ขึ้นไปได้เลยนะฮะ ในในโซนนี้นะครับ อาจจะมาดูมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ใน บริเวณนี้นะครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วก็ถ้าทะลุตำแหน่งนี้ไปได้มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมาข้างบนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ถ้าขึ้นมา ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด กี่ pip นะฮะ เดี๋ยวดูกัน อ่า ยี่สิบหกนะ จาก time frame หนึ่งชั่วโมง ถ้าขึ้นมา ยี่สิบหก อ่า เนี่ยครับ มันอาจจะขึ้นมาทะลุเลยนะครับ ถ้าทะลุก็รอดูอีกทีนึง ว่าจะกลับตัวโซนนี้หรือไม่นะถ้ากลับตัวก็ buy ขึ้นไปต่อนะ ต้องรอดูนะฮะภาวะทางเศรษฐกิจเพราะว่ายูโรในวันนี้ก็มีข่าวในช่วงบ่ายนะบ่ายโมงนะดัชนีผู้ผลิตไม่ระบุเวลานะครับ มีข่าวช่วงบ่ายโมงดัชนีผู้ผลิตแล้วก็มีข่าวไม่ระบุเวลาเกี่ยวกับดัชนีราคาบ้านของสเปนทั้งวันวันนี้นะครับแล้วก็การประชุม จี ยี่สิบ วันแรกนะครับว่าจะมีผลยังไงกันบ้างก็แนวโน้มวันนี้ก็แนะนำให้เทรดสั้นๆตามอิงอิงตามกรอบหนึ่งชั่วโมงเป็นหลักนะครับว่า อาจจะทะลุทะลุโซนไหนก็ให้ buy โซนนั้นนะครับให้ให้เขาทำกำไรโซนนั้นแต่ว่าใครที่อยากจะเทรดสั้นๆนะครับเทรดในกรอบในหนึ่งชั่วโมงนี้ก็เก็บสั้นๆไปก่อนนะเก็บตาม swing high swing low ตามอิงตามสิบห้านาทีนี้ก็ได้นะที่ที่บอกไปเมื่อกี้สักครู่นะฮะ โอเคนะครับก็เจอกันใหม่วันพรุ่งวันจันทร์นะฮะพรุ่งนี้ไม่ได้เจอกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับก็ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ